ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS นะฮะ เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาในของเว็บไซต์ Bucksify นะครับ ที่ทำการหาเงินฟรีนะครับ เป็นเหรียญคริปโตนะครับ Bitcoin Ethereum อะไรประมาณนี้นะครับ และก็สามารถทำการหาเงินเข้าในของ เอ เอส นะครับ ก็คือเป็นการเติมเงินเบอร์มือถือนะฮะ สำหรับเว็บไซต์ Bucksify นี้ผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการสมัครแล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์ในการสมัครก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ทุกคนสามารถไปดูได้นะ วิธีในการสมัคร ต่างๆ แล้วก็วิธีในการถอนแบบรายละเอียดนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ทำเอาไว้หมดแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาทำการถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถอนเป็นเหรียญ Bitcoin ละกันนะครับ ก็จะกดไปที่สามขีดนะฮะ และกดไปที่ถอนนะครับและกดไปที่สกุลเงิน อ่า คริปโตนะฮะ ก็จะมาทำการถอนเลยนะ อ่ะ ก็ไปกดไปที่ Bitcoin เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ Bitcoin นะ ผมจะถอนเป็นเหรียญ Bitcoin แต่ถ้าใครที่อยากดูคลิปแรก การถอนไปรายละเอียดก็สามารถไปดูได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะถอนในของ อ่า อันนี้นะครับ ก็คือ ใช้ในของเหรียญ อ่า บี เอฟ ที เนาะ ก็จะเป็นสกุลเหรียญของเว็บไซต์ Bucksify นี้นะครับ ที่ใช้แลกเงินต่างๆนะครับ ก็คือเหรียญจากข้างบนนี้นะครับ นี่เห็นไหม ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สองร้อยสามสิบ บี เอฟ ที นะ ก็สามารถเอาไปแลกเหรียญ Bitcoin ได้ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกแปดห้าเก้า นะฮะก็ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าตีเป็นเงินไทยได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปตีเงินให้ทุกคนดูนะครับ ก็ขวก็ผมก็จะกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับนะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น link address นะครับ ก็คือ link address ก็จะเป็นลิงก์กระเป๋าเนาะ ผมใช้เป็นกระเป๋า Bitkub นะครับ เป็นกระเป๋าช่องทางในการรับเงินนะครับ ส่วนใครไม่รู้ว่าอันนี้เอามายังไงก็ไปดูคลิปวิธีในการถอนแบบรายละเอียดได้นะ ผมได้ทำเอาไว้เอาไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ พอเสร็จแล้วต่อไปเราก็กดไปที่ยืนยันการถอนแค่นี้เองนะครับ มันง่ายมากเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ยืนยันการถอนนะฮะ ปุ๊บ กดเข้าไปเลยนะ ถ้าเราได้ทำการทิ้ง link address แล้วนะครับ มันก็จะอยู่แบบนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่า เราถอนแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าให้เรารอสักประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ประมาณ สอง วันนะฮะ ให้เรารอไปเลย สอง วันนะฮะ ก็ถอนไปแล้วนะ ส่วนประวัติในการถอนก็สามารถมาดูได้จากข้างบนนี้เลยนะครับ นี่นะ เห็นปะ สามขีดนี้นะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดไปที่ถอนนะครับ และประวัติการถอนของเรานะครับ ก็จะทำการอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ การถอนเงินที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือประวัติในการถอนนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ กดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะฮะ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นประวัติในการถอนของผมนะ คือตอนที่มันยังไม่ได้เอาในของช่องทางในการถอนในของ True Money Wallet ออก ผมก็ยังถอนในของ True Money Wallet นะ แต่ว่าตอนนี้เขาได้เอาออกไปแล้วนะ มันไม่มีแล้วนะ ผมก็เลยถอนไปในของ Bitcoin นะครับ หรือเหรียญคริปโตนะ ผมได้เคยถอนไปในของเหรียญคริปโต หรือก็คือ Bitcoin ไปอีกรายการหนึ่งนะฮะ ก็คือรายการนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรายการล่าสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งแสน บี เอฟ ที นะครับ ก็ได้เหรียญประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ซึ่งมันอาจจะได้น้อยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมใช้เหรียญค่อนข้างน้อยถอน แต่ว่าตอนนี้คือเหรียญ Bitcoin มันราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือหนึ่งเหรียญมีมูลค่า สองล้านบาทเลย ผมก็เลยได้เหรียญค่อนข้างน้อยนะครับ นี่คือถ้าเราถอนสำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วนะแล้วนะครับผม แต่ถ้าเงินยังไม่เข้าก็รอประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่ารอดำเนินการนะ ผมก็ถอนไปนะครับ ในของวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองห้าหกสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้รับเงินก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เราๆประมาณนี้เนาะ ส่วนเมื่อก่อนน่ะ การถอนในของ True Money Wallet อ่ะ มันจะอยู่ในของตรงนี้บัตรของขวัญนะฮะ มันจะอยู่หน้านี้นะฮะ ปุ๊บ นี่ มันจะอยู่ในของหน้านี้ แต่ว่าในตอนนี้อ่ะเขาได้เอาออกไปแล้วก็เหลือประมาณนี้นะครับ เติมเงินในของ เอ เอส เบอร์โทรนะครับ แล้วก็อ่าต่างๆนะฮะ แต่ว่าในของ True Money Wallet ไม่มีแล้วนะครับ เขาได้เอาออกไปแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังมีในของอ่า Bitcoin อยู่อ่าเหรียญคริปโตอยู่นะครับ ส่วนช่องทางในส่วนช่องทางในการหาเหรียญอ่า บี เอฟ ที นะครับ ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูว่าช่องทางในการหาเหรียญมันหายังไง เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเราถอนเหรียญประมาณนี้ หรือเหรียญ Bitcoin ที่ผมได้ทำการถอนไป คิดเป็นเงินได้ประมาณกี่บาท เดี๋ยวเราไปคำนวณกันดูนะครับ อ่ะก็มาในของกระเป๋า Bitkub นะครับผมก็ผมใช้ในของกระเป๋า Bitkub นะ ก็เลยมาในของกระเป๋า Bitkub เพราะว่ากระเป๋า Bitkub มันสามารถ ตีมูลค่าว่าเราจะได้ประมาณกี่บาทได้ แต่กระเป๋าอื่นมันตีไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ชอบใช้ในของกระเป๋า Bitkub นะฮะ เพราะกระเป๋า Bitkub มันตีราคาได้ว่าเรามีเหรียญประมาณเท่าไหร่ เราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็มันตีได้นะฮะ โอเค ผมก็จะมาทำการตีราคานะ อันเมื่อกี้ที่ผมถอนนะอันที่เมื่อกี้ผมทำการถอนไปนะครับ ผมก็ได้เหรียญประมาณนี้ใช่ไหม ก็โอ้ได้เยอะอยู่นะ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเลยนะครับ โอ้ได้เยอะนะครับ อันนี้คือผมคัดลอกมานะฮะ นี่ ผมถอนไปประมาณนี้ได้ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะ ได้เยอะนะฮะ เออ ก็ลองมาทำกันได้นะครับ ก็ผมอ่ ทำการถอนละรอเงินเข้าก็ประมาณสองวันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาในของการหาเหรียญกันเลยดีกว่าว่าในของเว็บไซต์นี้หาเหรียญจากตรงไหนบ้างนะฮะ ส่วนหลักๆเลยในของเว็บไซต์ Bucksify นี้นะครับอ่าก็หาเหรียญจากในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะฮะ และหาเหรียญจากตรงนี้นะครับก็คือ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำรวจ ก็คือแบบสอบถามอะไรประมาณนี้ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ส่วนหลักๆที่หาเหรียญได้เยอะที่สุดก็คือหาจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงและในตอนนี้เขามีอีเวนต์นะครับที่เราจะได้รับ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากในการทำแบบสำรวจนะครับ อ่ะก็หน้าตาการทำแบบสำรวจอืมมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ลองมาดูลองมาทำเอาเองได้นะครับ มันก็บางอันมันก็ทำยากนะบางอันมันก็ทำง่ายนะครับหาดูนะครับแล้วก็หาทำดูนะครับ นี่ ครับอ่าบางอันมันก็ถูกล็อกนะฮะเพราะว่ารีวิวของเรายังไม่ถึงนะ ก็กดไปเรื่อยๆนะอันนี้มันมีเมนูหรือว่ามี อ่าเมนูเฉพาะของมันอยู่อันนี้ก็คือแบบสำรวจใช่ไหมนี่ครับนี่ กดมาดูได้จะกดก็กดจากตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับนี่นะ กดจากตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปในของอีกหน้าเว็บไซต์หนึ่งนะครับ คลิปวิธีที่ทำแบบสำรวจแบบรายละเอียดผมก็ได้ทำเอาไว้ให้แล้วทุกคนสามารถไปดูได้นะครับนะฮะโอเคเมนูต่อไปนะครับเมนูในการหาเหรียญ บี เอฟ ที ที่เอาไปแลกเงินนะฮะก็เมนูนี่ครับ ของขนหน้ารายชั่วโมงนะฮะ ก็กดเข้ามา กดเข้ามาปุ๊บนี่อันนี้อ่าเขาจะมีให้เราสุ่มเนาะสุ่มนะฮะตั้งแต่ สิบจนถึง ยี่สิบเจ็ด บี เอฟ ที นะครับนี่นะ สิบถึง ยี่สิบเจ็ด นะฮะก็กดไปที่ดำเนินการ ต่อ ให้เรากดเข้าไป ปุ๊บ กดเข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็กดไปที่การแก้แคปชั่นว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็รอสักประมาณห้าวินะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ เรียกร้องตอนนี้กดเข้าไป นี่ก็รอว่าเราได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะผมได้สิบสามนะฮะผมได้สิบสามอืม ก็ประมาณนี้ และเมนูต่อไปในการหาเหรียญนะครับก็คือหาจากในการ เชิญเพื่อนนะครับก็คืออ้างอิงตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คืออ้างอิงก็กดเข้าไป นี่นะ ปุ๊บกดเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็คือเราสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับลิงก์ในการแนะนำเพื่อนของทุกคนนะครับก็จะอยู่ในของหน้านี้แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะ ตรงนี้นะครับถ้าเราเชิญเพื่อนเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะได้จับเพื่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อืมก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะก็เลื่อนไปดูเอาเองได้นะส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นคนที่เราเชิญมานะครับเนาะ อ่ะส่วนต่อไปนะครับที่เราจะได้รับเหรียญด้วยนะครับก็คือกดไปที่แผงควบคุมก็จะเป็นหน้าหลักเลยนะครับที่เราจะได้รับเหรียญก็คือได้รับเหรียญจากการ เช็คอินรายวันนะ อืม ก็กดเข้ามานะครับตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมโบนัสความภักดีอันนี้ก็คือจะเป็นการเช็คอินรายวันนะฮะก็ผมเช็คอินไปแล้วนะผมก็ได้รับมาแล้วถ้าเราเช็คอินตลอดและเราเช็คอินไม่ขาดนะครับเราจะได้ประมาณสามร้อยเลยนะสามร้อย บี เอฟ ที ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เราจะได้สามร้อยเลยนะก็คือกดจากตรงนี้นะครับ ก็ประมาณแค่นี้นะฮะ เนี่ยส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นประวัติในการถอนหรือว่าต่างๆของเราเลยนะครับนี่อ่ะก็เดี๋ยวถ้าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะถ้าผมได้รับเงินมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีในของเว็บไซต์ Bucksify ที่ผมได้ทำการถอนไปในของเหรียญ Bitcoin นะครับ ตามจำนวนที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมนะ ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยกดไลค์และกดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับและก็ขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งหมื่น Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ